สิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงคุณแทบถอนตัวไม่ขึ้น มีใครไหมฮะที่กำลังคบกับใครสักคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาไม่ค่อยชวนคุณไปเดทแล้ว หรือใครนะฮะที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี่ย ตอนแรกเหมือนจะดี แล้วตอนนี้ เริ่มนิ่งๆ ตอนนี้เป็นโอกาสของพวกคุณ ในการเปลี่ยนสถานการณ์หรือพลิกเกม ข้อแรกครับนะฮะมาเร็วไปเร็วครับมึงหนึ่งครับ อย่าพร้อม อันนี้คืออย่าพร้อมนะฮะอย่าพร้อมสำหรับเขาไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะ ทำงานอยู่กับเพื่อนติดธุระสิ่งที่ผมบอกโคชชี่ของผม ถ้าคุณชอบใคร นะครับ อย่าพร้อมสำหรับเขาเสมอ อะไรก็ตามที่มันนิ่ง มันไม่ขยับ มันคือของตายฮะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณรู้ว่าพื้นฐานของผู้ชายเป็นผู้ล่านักล่านะฮะ คุณอย่าพร้อมเพื่อเขาตลอด ง่ายๆนะฮะในทางปฏิบัติเลยนะหนึ่ง ถ้าเขาชวนคุณไปไหน ถ้าคุณติดธุระติดเพื่อนติดตารางคุณ คุณไม่ต้องไป หรือแม้แต่นะฮะ เขานัด2 ครั้ง คุณอาจจะไปกับเขาสักครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าเขาโทรมาหาคุณ คุณไม่ต้องรับทุกสายนะฮะคุณไม่ต้องคาดหวังว่าเขาโทรมาแล้วคุณต้องรีบรับ เขาไลน์มาช้าได้บ้างสักครึ่งชั่วโมงโทรกลับ ชั่วโมงหนึ่งโทรกลับ หรืออะไรก็ตาม ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบใดๆทั้งสิ้นข้อ2ครับผม อะไรก็ตามที่เป็นความมั่นใจที่เขาว่าเขาดีอ่ะคุณก็จงชื่นชม แต่อย่าเวอร์เกินไป แล้วแต่ละคนอยากออกเดทกับใครอ่ะแต่ละคนอยากออกเดทกับคนที่รักษาอีโก้เรา แต่ละคนอยากออกเดทกับคนที่ชื่นชมเรา ถ้าลองคุณไปเดทแล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง บอกว่าคุณแต่งตัวมันไม่ได้โอเคเลยอ่ะ ประมาณว่าสีเล็บก็ทาไปได้ยังไงอย่างนี้เข้ากับกระเป๋าเปล่าคุณจะรู้สึกยังไงนะฮะคุณจะอยากไปเจอเขาไหม นะฮะ ดังนั้น ถ้าใครอยากให้ใครเขาประทับใจเรานะฮะจงชื่นชมเขา พอสมควรแต่อย่าเวอร์มากข้อ3ครับผมปึ้งนะฮะมีชีวิตเป็นของตัวเอง อะไรคือมีชีวิตเป็นของตัวเองนะฮะ ฉันอยากจะทำอะไร ฉันมีความฝัน ฉันมีเพื่อนเพื่อนฝูงฉันมีเพื่อนฝูง ฉันมีการศึกษาฉันนะฮะคุณโฟกัสกับมันนะฮะคุณโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจคุณ เป็นอะไรที่คุณอยากทำและทำมันได้ดีอ่ะอย่างเช่นแบบคุณอาจจะเป็นนักตีแบดอะไรก็ชอบตีแบดนะกับเพื่อนๆล่ะ แล้วสมมุติผมเนี่ยนะผมโทรหาระดาแล้วกัน ระดา วันนี้ว่างเปล่า ระดารับ คุณแม็ก ดิฉัน จริงๆเงียบไปสักพักหนึ่ง โอ้ ตีแบดกับเพื่อน แต่ไม่เป็นไร อยากเจอคุณแม็กเสียงในหัวบอกว่าเสียงในหัวเราบอกว่า ถ้าเรา ไม่รับนัดเขาวันนี้ เขาอาจจะไม่นัดเราอีกแล้ว ปรากฏว่าคุณนดาก็รับนัดนะฮะโดยที่ยอมทิ้งสิ่งที่เป็น สิ่งที่เราอยากทำนะฮะคือ passion คุณรู้ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วสิ่งที่ทำให้คนหลงไหลตัวคุณ ก็คือคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณอยู่กับเพื่อน ผมจะบอกความลับอะไรพวกคุณรู้ ยิ่งคุณเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นเมื่ออยู่กับเพื่อนฝูง คุณเป็นคนมี มิตรเยอะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกอย่างนั้น และเมื่อใครอยากอยู่ใกล้คุณ อันนี้นะมันเตะหัวใจผู้ล่าอย่างพวกเราผู้ชายเลย มันรู้สึกเลยว่าเฮ้ย คนคนนี้ต้องมีของดี มันทำให้เกิดความคิดถึง และเมื่อเขาคิดถึง เขาจะอยากใช้เวลาที่พิเศษกับคุณครับ ข้อ4นะฮะ ข้อ4จงเป็นคนที่ตลกสนุกขี้เล่น คุณเคยได้ยินไหมครับ ความรักในยุคนี้คือ สวยมักนก ตลกมักได้ ผู้ชายดีๆ กลัวนะครับ กลัวผู้หญิงสนุก กลัวผู้หญิงสนุกขี้เล่นนะฮะ กลัวจะต้องอกหักเพราะเขา ถ้า ทุกคนเป็นคนที่สนุก เป็นคนขี้เล่น เป็นคนตลก ผู้ชายชอบฮะ เราอยู่ด้วยมีความสุขนะ ชื่นชมเรา และเรายังเป็นคนตลกอีก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะฮะ ข้อ5ครับผมนะฮะ ข้อ5ข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็คือ คุณพร้อมที่จะลุยกับเขาได้ หมายความว่าไง เขากินข้างทาง เขาแกง คุณกินได้ ไม่ว่าคุณจะหรูแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณไปลุยกับเขาได้ ประทับใจมาก ดังนั้นถ้าใครนะเป็นผู้หญิงแล้วคุณลุยกับผู้ชายได้ อันนี้โอเค อันนี้ดีมาก วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบ่งปันนะ ใครยังไม่ได้แชร์ก็แชร์กับเพื่อนของคุณ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจ้า